มา
มามา
แฟนคลับเอาถุงมือที่ใส่แล้วเอามือลงครับเอามือลงมือลง
เพราะเขา
ตอนแรก
ตามจริงแล้วเนี่ยนะรายการ
รายการไม่คอนอยู่แล้ว
ไม่ได้พะวงถึงว่า พี่คะสำหรับ
ไม่คอนไง
ถุงมือถุงมือ
อ่าไม่มี
อันนี้ edit อันไหนเนี่ย
edit ตรงอะ
อ๋อผมถืออยู่ด้วยโอ้โห
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันบังกล้อง
อ๋อ
ไม่เป็นไรพี่ไม่
ไม่เป็นไรพี่
แนะนำชื่อเฉย
แค่นำชื่อ
พี่แค่พูดว่าอิ่มจบ
ห้าสี่สามสอง
อ่ะสำหรับพี่นี่ชื่ออะไรคะ
อิ่มค่ะ
แล้วพี่อะคะ
ตอบครับ
อ่า วันนี้พี่จะมาสาธิตอะไรยังไงคะหรือว่า
อันนี้คือจะมาปฐมนิเทศอ่าเรื่องความปลอดภัยและข้อควรระมัดระวังที่ไซต์นะคะ
นี่แหละ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วความปลอดภัยแล้วมีไลท์ด้วย และออกกำลังกายวอร์ม
อ๋อโอเค
ต่ออีกนิดนึงอ่ะให้คุณอิ่มแนะนำใหม่
สามสอง
คุณอิ่มแนะนำหน่อยค่ะว่าก่อนที่เราจะไปลงมือทำสร้างบ้านจริงๆเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อน
อ่าคือเราต้องยืดเส้นก่อน
ยืดเส้น
ไม่ใช่โทษครับพูด protection ด้วย
protection ก่อนแล้ว
ห้าสี่สามสอง
อ่ะเฟิร์น
ก่อนที่เราจะลงมือกันสร้างบ้านเนี่ย เราต้องเริ่มอะไรกันก่อนคะ
ค่ะ ก็ต้องมีปฐมนิเทศก่อนนะคะ
เหมือนเหมือนเราไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือข้อควรระมัดระวัง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ที่ไซต์ก่อสร้าง
แล้วหลังจากนั้น
แล้วก็จะมา
warm up ครับ ยืดเส้นก่อน
warm up แถวๆเชียงใหม่อะ
เฟิร์น
กุ๊ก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 กรูกรูกรูกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ถ้าจะให้คล้ายกัน
เออ
นะฮะอ่ะ
warm up
ได้เลย
โอเค
ค่ะ
cut ครับ เดี๋ยว warm up ต่อเลย ทีนี้คุณต๊อบอย่าลืมไมค์เวลาพูด
แล้วคุณต๊อบจะ warm
แล้วเราจะ warm ยังไงครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เฟิร์นเป็น
อ่ะครับ
ให้ให้เฟิร์นเป็นคนทำไงเดี๋ยวเป็นคนพูด
แล้วจะทาไม่เด็ดเนี่ยเฟิร์นเด็ดกว่าเลยเนี่ย
ยืนบนปูนยืนบนปูน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นย่ำดอกบัวเขา
ตัวไม้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็ให้เราบอกหน้าไลฟ์เฟิร์นทำแล้วเดี๋ยวเฟิร์น
ทำตามนะขอร้อง
บนนี้บนนี้นี่บนนี้
เอา basic basic
เดี๋ยวมันร่วงเดี๋ยวเดี๋ยวปูน
ร่วงเปล่า
เออเดี๋ยวหน้าแหกกันนะ
อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่า
นี่นี่พา
ยืนยืน
อย่าอย่า
พาน้องให้อันตรายตลอดอ่ะ
ถุงมือ
ใส่ใส่
ใส่เลยครับ
ใส่ใส่ได้เลยได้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 
จาก
โอ้ย
อ่า
จะเหนื่อยก็ warm
บัวใส่บัวใส่บัวเฟิร์น
เก่งอะไร
ใส่ถุงมือได้ยัง
ใส่ใส่ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับใส่ได้เลยครับ
ทีมงานครับเข็มขัดขาดไม่รู้เลยครับช่วยช่วยช่วยด้วยครับ
ไม่ครบเลยใครจะครบ
พิธีกรเกิดปัญหาครับไม่สามารถถ่ายทำต่อได้นี่รีบเลย
รีบดิก็พี่ตุ้ยอาจจะรีบดิ
แม่งร้อย
เอามาดี
เหี้ยยิงกันอะไรกันเลย
เอา
แล้วตรงนั้นระวังติดกล้องบาร์นะ
ตรงไหนพี่ไปใส่ซาวเองไปใส่ซาวแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เต้นจังหวะไว้
ใส่ดาวไง
ฮะ
ใส่ซาวมา
ใส่ซาว
จอมถังปูนเกะกะเขาบอกว่าดึงออกมาหน่อยดึงออกมาทางเราเนี่ยแค่ขยับออกมาลากออกมา
ถาม พี่เขาได้ว่าเกะกะหรือเปล่า
เออพอจะได้ไม่เกะกะเขา
เบาเบา
อ่าโอเค
เบาๆจะเต้นแค่แค่มือนั่นแหละ
แล้วถ้าหนัก
กับกับหน้าหน้าเยอะ
ถ้าหน้าตู้จะหนักหนักหนัก
test test ห้าสี่สามสอง
เอาละครับก่อนเริ่มสร้างนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยยืดเส้นยืดสายกันก่อน
ได้เลย
โอเคอ่ะเริ่มจากเอาเอาเอาเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นเราเริ่มจากข้างบนก่อน
โอเค
ข้างบน
ไล่ลงมาเรื่อย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องอ่ะโอเคทีนี้เอามือประสานนะครับ ยืดขึ้นไปสูงๆนะครับ ตามองฟ้าด้วยยื
โอ้ยเฟิร์นรักแร้
ด
โอ้ยเฮ้ยเปลี่ยนที่ว่ะคิว
ทำไมเว้ยผมไม่อยาก
แรงมากกินแรงโอ้โห อ่ะต่อฮะต่อ
ยืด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 ใครจะแกเปียกก็เหน็บๆหน่อยนะครับอ่ะยืดยืดทีนี้อ่ะยืดทางค้างไว้หนึ่งสองสามทีนี้ก้มลงมาเรื่อยๆครับก้ม
โอ้ยแก
ก้ม
เฮ้ย ไอ้น้องบุ๊กได้กินอะไรอ่ะไม่ไหวแล้ว แก่แล้วเนอะ
เส้นยืดเส้นยืด
กมลล่าทาแก่แล้ว
ยืดลงนะครับหนึ่งสองสามอ่ะขึ้น
เออ
อ่าโอเคทีนี้ปล่อยมือลงเนี่ยทีนี้สะบัดแขนสะบัดแขนสะบัดตัวด้วยครับอ่า
ขอสะบัดตัว
ไว้
หน้าด้วยหน้าด้วยหน้าด้วยเด็กต้องสะบัดหน้าด้วยพี่ตุ้ย
อ่ะ
อ่าโอเคครับเอามือประสานเหยียดออกไปข้างหน้านะครับเหยียดออกไปข้างหน้าหมุนไปด้านซ้าย
ซ้ายซ้ายมือขวาเขียนหนังสือมือซ้าย
ไม่ประเด็นว่าถ้าเกิดแกถ้าเกิดแกหันผิดอ่ะจะเป็นอย่างนี้อาหารอาหารอาหารไปทางซ้าย
แอบทำลายร่าง
งั้นเราต้องคุยกันว่าเราต้องไปข้างเดียวกันนะฮะข้างนี้ก่อนนะฮะ
ครับซ้ายก่อนครับด้านนี้หนึ่งสองสามค้างไว้หนึ่งสองสามกลับมา
ซ้าย
ไปด้านขวาครับหนึ่งสองสามอ่าโอเค
เขาบอกว่าผู้ชายที่รักเนี่ยแปลว่าชอบแกล้ง
อ้าวแต่ตึบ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 พอแล้ว อ่ะ
อ่ะโอเคครับหลังแขน
ฮะ
นี่ครับหลังแขนเพราะเดี๋ยวเราจะยกปูน
พี่พี่พยายามหนีหนีท่าเปิดรักแร้เลย โอ้แย่แย่แย่ชีวิตเริ่ม
อ่าหนึ่งอ่ะแขนขวาก่อนครับ
มีปัญหากับโพรงจมูกแล้วตอนนี้
ไม่ได้มีปัญหากับพาร์ทเนอร์
โอ้โห
อ่าเอาลงแขนซ้ายครับ
ครับ
อ่าโอเค